สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ พบกับรายการ Baby
ว้า
Walk Back
ว้า
อ่าวันนี้นะครับเราเนี่ยจะมาแสดงบทบาทสมมุติกันนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้านะฮะเดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตถอด
แมสนิดนึงนะคะเพื่อสะดวก
หน้ากากอนามัยก่อนนะครับ เพื่อที่จะ สะดวกในการ
คุย
พูดคุยนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่ เมืองเก่าสงขลานะครับ วันนี้เราก็มีอะไรบ้างครับพี่เป้
เราจะพาไปชมร้านขายของที่ระลึกในหัวข้อที่เราได้รับ มอบหมายมานะคะ
ใช
จะพาไปเป็นร้านที่
่
เรียกว่าได้ว่าเป็นความทรงจำของคนสงขลาโดยบันทึกผ่านเป็น
ครับผม รูปภาพใช่ภาพถ่ายเป็นแกลเลอรี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะเป็นยังไงนะครับเชิญติดตามได้เลย
ภาพถ่าย
ครับผมขณะนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่ร้านของคุณลุงท่านหนึ่งนะครับร้านนี้มีชื่อว่าอะไรครับพี่เป้
อินทรานะคะหรือว่า
อินทรานะครับเป็นร้านที่ขาย
ขาย โปสการ์ดเป็นภาพ อ่าของเมืองเก่าสงขลาหรือว่าสถานที่สำคัญสำคัญของเมืองสงขลาที่เป็นความทรงจำ
ครับผม เรียกได้ว่าเป็นของที่ระลึกอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศแล้วก็สินค้าที่มีภายในร้านนะครับเชิญมาเลยครับผม
ค่ะส่วนอันนี้ก็เราสามารถเก็บไว้เป็นของที่ระลึกได้เช่นกันในยามที่เราถูกหรือยามที่เราไม่ถูก
เรียกว่าถูกเด็กนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อครับ
อ่า อ่าคุณลุงชื่ออะไรครับ
เอ่อลุงชื่อจักริดภัทรนิต ก็ลุงก็เป็นประธานชมรมเมืองเก่าเก้าห้องสงขลาตรงเนี้ย นะ วันนี้จะมีอะไรจะให้ลุงช่วยเรื่องอ่าเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆก็ว่ามาได้เลย
อ๋อครับอ่าคือจะถามว่าคุณลุงเปิดร้านขายของที่ระลึกแบบรูปภาพอะไรเนี้ยนานหรือยังอะครับ
เอ่อเดิมแรกอะลุงขายเครื่อง เครื่องเขียน ขายน้ำแข็งขายติมต่อมาลุงก็ทำทัวร์ท่องเที่ยวไปทั่วประเทศหลังจากนั้นลุงก็คิดว่าอายุก็มากแล้วเปลี่ยนจากการท่องเที่ยวมาเป็นโปสการ์ด การขายโปสการ์ดลุงก็คิดว่าเออทำอะไรสักอย่างเพื่อเมืองสงขลาเพื่อนักท่องเที่ยวจะได้มาได้ได้รู้ว่าเมืองสงขลามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างเช่นด้านประวัติศาสตร์ธรรมชาติหรือเรื่องราวต่างๆในเมืองสงขลาจึงจัดทำโปสการ์ดขายก็ประมาณสักสิบปีได้ละ
แล้วอ่าแบบรูปรูปภาพเหล่านี้อ่าอ่าคุณลุงรวบรวมมาจากตรงไหนหรือว่า
เอ่อครั้งแรกลุงก็เป็นอะไรอุปนายกการท่องเที่ยวนะก็ไปเห็นอ่าหอจดหมายเหตุจากเพื่อนๆทั้งหลายอ่ะเขาบอกว่าหอจดหมายเหตุมีเรื่องราวประวัติศาสตร์เมืองสงขลาแต่แรกเมื่อร้อยปีสองร้อยปี พอลุงไปเห็นลุงก็บอกเขาว่าเออไอของประวัติศาสตร์อย่างนี้อยู่ในลิ้นชักเด็กนักเรียนเด็กนักศึกษาคนต่างถิ่นมาไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเมืองสงขลาอย่างไรถ้าอย่างนั้นอย่างนี้ดีกว่าลุงก็บอกว่าอ่ะ เอารูปเก่าๆต่างๆนะมาให้ลุง มาให้ลุงมาช่วยโปรโมทเมืองสงขลาประชาสัมพันธ์ไอ้ที่ขายก็ขายแบบไม่เอากำไรมากมายแต่ส่วนมากบางทีเด็กก็ขอว่ารูปนี้เป็นรูปอะไรมาจากไหนก็ให้ไปบ้างนะจึงเห็นว่ารูปขาวดำเนี่ยเป็นรูปสงขลาแต่แรกร้อยกว่าปีจึงชอบจึงเน้นเอาความประวัติศาสตร์ของแต่แรกมาเมืองสงขลาต่อมาลุงคิดว่าเอ๊ะเอาแต่เรื่องแต่แรกสงขลามันมันก็ดีอยู่นะแต่ถ้าเอาความทันสมัยของเมืองธรรมชาติบ้าง ลุงก็ตัดสินใจ ไปถ่ายรูปสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเขาน้ำค้างวัดพระโคหรือน้ำตกโดนงาช้างเขาตั้มกวนวิหารแดงต่างๆก็มักจะไปถ่ายรูปเก็บเอาไว้เมื่อถ่ายแล้วก็มาอัดเป็นโปสการ์ดเมื่อจำหน่าย และทำให้ลุงคิดว่าเออนี่แหละคือจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวเมืองสงขลาได้ก็เป็นร้านแรกนะในเมืองสงขลาที่ลุง ก่อตั้งและริเริ่มความเป็นมาของที่ระลึกคือโปสการ์ดนะมันเป็นสิ่งที่ อย่างน้อยทำให้เมืองสงขลาเนี่ยได้คนต่างถิ่นมาได้รู้จักค่าหน้าค่าตาประวัติความเป็นมาสถานที่ท่องเที่ยวเมืองสงขลามีอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นแม้กระทั่งวิถีชีวิตของคนจีนคนมุสลิมคนไทยขนมพื้นเมืองอาหารพื้นเมืองต่างๆเนี่ยมันอยู่ในคล้องจองที่ลุงทำเป็นโปสการ์ดเอาไว้เวลาคุณมาสงขลาเนี่ยเขาบอกว่าเออสงขลาเนี่ยมีขนมพื้นเมืองอะไรบ้างที่อร่อยมากช่วยชี้แนะสิลุงก็บอกว่ามีสิมีขนมร้อยปีเช่น ขนมเทียนสดขนมซ่อนลูกขนมปั๊มจีขนมกระรอจีนะขนมอะไรต่างๆมากมายข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดใส่ไส้สามเหลี่ยมใส่ไส้เยอะแยะทั้งหมดแม้กระทั่งของชาวจีนกระหลอจีซาลาเปาอะไรต่างๆนี่เราก็บอกว่านี่คือขนมพื้นเมืองแต่แรกสงขลาร้อยปีถ้าอยากมาสงขลาจะชี้แนะให้ว่าขนมสงขลามีอะไรบ้างที่มีอายุร้อยปีเช่น ซาลาเปา ขนมบอกนะขนมสัมปนีขนมเทียนสดอย่างเนี้ยมันเป็นขนมร้อยปี นักท่องเที่ยวมาก็อยากจะเห็นเนี่ยเอออยากจะลองชิมขนมร้อยปีเมืองสงขลาและยิ่งไปกว่านั้นอาหารนะมีอะไรบ้างที่เป็นอาหารร้อยปีก็มีสิก๋วยเตี๋ยวไงก๋วยเตี๋ยวร้อยปีคนสงขลาเรียกว่าอ้วนก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบปรุงโดย ฝีมือของคนสงขลาไม่เหมือนอะไรต่างๆก๋วยเตี๋ยวร้อยปีเมืองสงขลาแตกต่างแต่ชาวกรุงเทพเรียกว่าเย็นตาโฟแต่สงขลาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวอ้วนอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็มีเต้าคั่วนะก็มีข้าวสตู แล้วก็มีข้าวมันแกงไก่เนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองร้อยปีของเมืองสงขลาของเราที่เราจะชี้แนะนักท่องเที่ยวได้เขาก็ชอบนะแต่ปัจจุบันนี้เวลามาเที่ยวสงขลาเขาชอบอะไรล่ะนะอันดับแรกหนึ่งเขาก็ต้องชอบการถ่ายภาพเอาของที่ระลึกจากภาพของเราที่เขาถ่ายไปของนักท่องเที่ยวเนี่ยไปโปรโมทเมืองสงขลานั่นก็คือเมืองเก่าของเรานั่นเองนะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับรายการ Daily Walk Back นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
ผมติ๊กครับ
ครับไปครับ
สวัสดีครับผมคิวซีโอปะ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 
บ๊ายบายอ้าว